อาคันตุกะ แอวไหนใครไปแอวไหน อาคันตุกะ ไปใส่เจ้าสิไปใส อาคันตุกะ ไปไหนนุ่ยอยากไปไหน ไปด้วยไปด้วย อาคันตุกะ ไปเลยครับ เดี๋ยวผมพาไป อาคันตุกะ ตูกาตูกาตูกา
ไปเปล่า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอาคันตุกะนะครับ วันนี้รายการอาคันตุกะมากับสำนักงาน กปร.ครับ สำนักงาน กปร.นำสื่ออาสาสืบสานพระราชดำริ เยี่ยมชมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำปาง นายสุวัฒน์เทพอารักษ์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงาน กปร.เปิดเผยว่าสำนักงาน กปร.ในฐานะหน่วยงานกลางในการประสานงานการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และมีหน้าที่ในการเผยแพร่แนวพระราชดำริ ผลสำเร็จจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อถ่ายทอดไปสู่ประชาชนได้ประจักษ์ถึงพระปรีชาสามารถ และพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า 4,447 โครงการ เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์อย่างหาที่สุดมิได้
หน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะของท่านองคมนตรี ผู้บริหารจากสำนักงานกปร.สำนักราชเลขาธิการสำนักพระราชวัง และคณะสื่อมวลชนโครงการสื่ออาสาสืบสานพระราชดำริ ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ชาวไทยทุกคนตลอดไป ขอกราบขอบพระคุณครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านที่ปรึกษาสำนักราชเลขาธิการ ผู้ช่วยเลขาธิการพระราชวัง ผู้แทนจากส่วนราชการต่างๆ และท่านสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติครับ กระผมในนามของสำนักงานกปร.ขอรายงานผลการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในเขตภาคเหนือโดยสรุปดังนี้ ซึ่งโครงการส่วนใหญ่เป็นการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ การพัฒนาสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ในเขตพื้นที่ภาคเหนือ
ที่จัดตั้งบ้านเล็กในป่าใหญ่ขึ้นมา ทำให้ ชาวบ้านที่บ้านเล็กในป่าใหญ่นี้ อยู่ดีกินดีมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
พี่น้องสมาชิก ในโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ดอยฟ้าห่มปก อำเภอแม่อาย บรรดาพี่ๆน้องๆข้าราชการ พลเรือนตำรวจทหาร พี่น้องสื่อมวลชน ที่รักทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ นับเป็นโอกาสอันดียิ่ง ที่ทางสำนักงานกปร.ได้ จัดรายการนี้ขึ้นมา ร่วมกับคณะของผมซึ่ง ได้มี กำหนดการ ในอันที่จะขึ้นมาเยี่ยมเยียน พี่น้องสมาชิกในโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ก็มีวัตถุประสงค์ สำคัญ2ประการ ก็คือ ให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่สูงนั้น ได้มีความตระหนักและมีความสำนึก อยู่อาศัยในผืนแผ่นดินไทย ผมคิดว่าพวกเราตระหนักในข้อนี้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ ทุกคนก็ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง
รู้ไหมว่าเมื่อดินมันแล้งแห้งผา รู้ไหมทำไมฝนจึงเต็มท้องฟ้า รู้บ้างไหมว่าคนไทย
สำนักงานกปร.ได้ทำหน้าที่พิจารณาโครงการในการสนองพระราชดำริให้เป็นไปตามแนวพระราชดำริ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน เพื่อเป็นการเผยแพร่พระราชดำริ และผลสำเร็จจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นสำนักงานกปร.จึงได้จัดโครงการสื่ออาสาสืบสานพระราชดำริในครั้งนี้ขึ้น โดยนำสื่อมวลชนเข้าร่วมกิจกรรมและทำข่าวพร้อมกับชมความสำเร็จจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำปาง
นับจากนี้ตั้งใจพร้อมใจช่วยกัน
ร้อยมือรวมกัน ตั้งมั่นทำความดีงาม
ล้านใจรวมกัน เดินตามด้วยความเพียงพอ เพราะมีเป็นหมื่นเป็นพัน ที่เรานั้นต้องสานต่อ ทำให้พ่อของเรา
โดยคณะสื่อมวลชนจะได้เยี่ยมชมการดำเนินงาน และความก้าวหน้าของโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริ ดอยฟ้าห่มปก อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายวิเชียร พุทธิวิญญู ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้การต้อนรับ นายสุวัฒน์เทพอารักษ์ เลขาธิการกปร.และนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ซึ่งเป็นประธานในพิธี และนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีกล่าวถึงความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย พร้อมทั้งได้มอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่ราษฎร และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน
เพราะมีเป็นหมื่นเป็นพัน ที่เรานั้นต้องสานต่อ ทำให้พ่อของเรา
ครับถือว่ามากนะครับตั้งแต่ปีที่เริ่มโครงการ ซึ่งในช่วงนั้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรง เสด็จพระดำเนินมาที่นี่และทรงเห็น ถึงภัยที่อาจจะคุกคามต่อสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์อันเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญของประเทศของเรา หากปล่อยให้เกิดอยู่ในสภาพอย่างนี้เนี่ยมันก็จะเกิดความเสียหายแน่นอนขณะเดียวกันพี่น้องประชาชนซึ่งได้ทำกินอยู่บนที่สูงคือพี่น้องชาวไทยภูเขาหลายๆเผ่าเนี่ยทำอย่างไรที่จะให้พี่น้องเหล่านี้อยู่กับป่าอยู่กับเขาได้อย่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันจึงได้ทรงจัดตั้งโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ขึ้น นับจากวันนั้นถึงวันนี้10 ปีเศษเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดก็คือว่าสภาพป่าซึ่งเคยถูกแผ้วถางและทำลายเพื่อปลูกพืชหมุนเวียนทำไร่หมุนเวียนเนี่ย ป่าฟื้นตัวขึ้น แหล่งน้ำก็มีอุดมสมบูรณ์มากขึ้น มีลำธารไหลตลอดปี ขณะเดียวกันพี่น้องประชาชนที่ทรงอุปถัมภ์ไว้ ประมาณ20กว่าครอบครัวให้อยู่ในโครงการของพระองค์ท่านนี้ก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีอาหารดีถูกสุขลักษณะนะตามหลักโภชนาการบริโภคตลอดปีในขณะซึ่งเมื่อตอนปีแรกๆเนี่ยชาวบ้านอดๆอยากๆต้องพระราชทานข้าวสารให้ทุกครัวเรือนนะครับบัดนี้บางครอบครัวก็ได้กราบบังคมทูลแล้วว่าบัดนี้เขาเลี้ยงตัวเองได้แล้วจะขอไม่รับพระราชทานข้าวสารอีกต่อไปเพื่อไม่เป็นพระราชภาระของพระองค์ท่าน ลูกเล็กเด็กแดงก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้รับการศึกษาได้รับการดูแลเรื่องสุขภาพพลานามัย ก็เชื่อว่าเขาจะเติบใหญ่เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคต เป็นพลเมืองที่ดีของชาติบ้านเมืองของเรา ปัญหาเรื่องยาเสพติดปัญหาเรื่องการตัดไม้เพื่อการพาณิชย์ก็พลอยหมดไปด้วยเพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายช่วยกันมาดูแลวันนี้นะครับ คิดว่านะครับ ได้มีการทดลองไม้ผล บางชนิด ที่ให้ผล ให้ผลผลิตเนี่ย ในเชิงเศรษฐกิจต่อไร่ในสูงมากนะครับ พวกกาแฟพันธุ์ดีนะครับเพราะบนนี้อยู่บนพื้นที่สูงประมาณ 1,200 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางซึ่งเป็นระดับที่กาแฟพันธุ์ดีสามารถขึ้นได้นะครับและกาแฟพันธุ์ดีนี้ก็สามารถอยู่ในป่าอยู่ในร่มเงาของ ต้นไม้ใหญ่ได้ดังนั้นชาวบ้านไม่จำเป็นต้องโค่นไม้ใหญ่เพื่อทำไร่ อันที่สองก็เป็นเรื่องของสตรอเบอรี่พันธุ์ดีเช่นกันแต่ปีนี้ ผลผลิตไม่ค่อยดีเพราะว่าหนาวเกินหนาวจัดมากเกินไปผลก็เสียไปบางส่วนนะฮะ แมคคาเดเมีย ก็ดีราคาดีแต่ใช้เวลา 8-10 ปีกว่าจะให้ผลก็ต้องรอนิดนึงขณะนี้ก็อยู่ระหว่าง จะรอผลผลิตปีแรกนะใน 2-3 ปีข้างหน้านี้ครับ คือจริงๆก็เป็นอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เขตอุทยานแห่งชาติแห่งนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่สวยงามมีอากาศดีมากในฤดูหนาวนะครับอย่างวันนี้ก็ท้องฟ้าใสมากเลยไม่มีเมฆเลยนะฮะกลางคืนอุณหภูมิก็ลงมาต่ำกลางวันก็ไม่หนาวจัดนะนักท่องเที่ยวนิยมมากางเต็นท์ในช่วงวันหยุดยาวเส้นทางคมนาคมก็ดีขึ้นเรื่อยๆเราไม่ได้รีบร้อนที่จะปรับปรุงเส้นทางอะไรก็ค่อยๆทำค่อยๆไป อย่างสมัยแรกๆในตอนขึ้นมาพัฒนาโครงการในปีแรกๆเนี่ยค่อนข้างจะยากลำบากมากสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ขึ้นมา ผมคิดว่าเราคงต้อง จำกัดสร้างกรอบขึ้นมาว่าเราควรจะรับได้ปีละ ช่วงละวันละเท่าไหร่ต่อคนต่อหัว ต่อวันเนี่ยในช่วงพีคเนี่ยนะครับซึ่งสามารถทำได้แล้วก็ประกาศให้ทราบทั่วกันใคร จะมาช่วงไหนถ้าจะมาพักอาคารรับรองของทางอุทยานก็ต้องบอกล่วงหน้าใครจะมากางเต็นท์นอน campsite แล้วก็มีจำกัดนะฮะลานกางเต็นท์ก็ค่อนข้างจะจำกัด เรายังมีปัญหาเรื่องของ ไม่อยากให้ขึ้นมามากไม่อยากให้เป็นบางแห่งเช่นภูกระดึงหรือเขาใหญ่ในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยซึ่งมันไม่สนุกละนะฮะหนาแน่นเกินไป ดอยอินทนนท์ด้วยนะครับ ที่วันนี้เพิ่งทราบความลับปีนี้ว่า ช่วงปลายปีเนี่ยมีแม่คะนิ้งเกิดขึ้นติดต่อกันหลายวันเหมือนกันนะฮะ ความสูงเนี่ยเตี้ยกว่าประมาณ ต่ำกว่าดอยอินทนนท์ประมาณไม่กี่ร้อยเมตรนะครับยอดดอยฟ้าห่มปกเนี่ยสูงถึง 2,200 กว่าเมตรนะครับต่ำกว่าดอยอินทนนท์นิดเดียวแต่ พื้นที่ภูมิประเทศเนี่ยอยู่เกือบตอนเหนือสุดของประเทศของเรา ฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะ มีน้ำค้างแข็งได้นานกว่านะแต่ความที่เป็นที่ที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมา ผมคิดว่าความอุดมสมบูรณ์ของป่านะครับขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านพี่น้องชนเผ่าชาวไทยภูเขาหลายเผ่าอาศัยอยู่ที่นี่ ก็มีวัฒนธรรมมีขนบธรรมเนียมประเพณีพื้นบ้านอยู่ แล้วก็ที่สำคัญคือชาวบ้านทุกคนก็มีความสำนึก สำนึกว่าป่าสำคัญกับชีวิตของคนอย่างไรสำนึกว่าป่าในภาคเหนือเนี่ยมีความสำคัญสำหรับประเทศไทย ตอนล่างอย่างไร น้ำท่วมมาปี 2554 มันเป็นบทเรียนที่ดีของเรานะครับ มันพิสูจน์ได้ชัดเจนว่าเมื่อฝนเทลงไป ลำน้ำไหลหลากลงไปแต่ละสายพอรวมกันไปแล้วเนี่ย มันลงไปถึงภาคกลางเร็วมากแล้วเอาไม่อยู่จริงๆนะก็ชาวบ้านเริ่มตระหนักเริ่มช่วยกันละ แล้วชาวบ้านที่นี่เขาก็รู้แล้วว่าเขาเป็นคนไทย เขาก็มีความเสมอภาคเท่าเทียม แล้วก็ได้รับการดูแลเลี้ยวแลจากทั้งสองพระองค์เนี่ย ลูกทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามก็ทรงรักลูกทุกคนเท่าเทียมกัน หมดนะหน้าหนาวก็ทรงรู้ว่าลูกๆที่อยู่บนดอยหนาว ท่านก็ส่งผ้าห่มส่งเครื่องกันหนาวขึ้นมาช่วยทุกปีฮะ ก็มาบอกชาวบ้านบอกว่า ท่านไม่ค่อยได้ออกมาช่วงนี้แต่ท่านก็ยังคิดถึงเสมอชาวบ้านก็จะฝากบอกกลับไปว่าฝากบอกพ่อหลวงแม่หลวงด้วยนะว่าชาวบ้านก็คิดถึงอยากให้เสด็จมาบ่อยๆ
การบ้านเล็กในป่าใหญ่ฟ้าห่มปกที่จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ก็เป็นโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานพระบิดให้จัดตั้งขึ้นโดยนำราษฎรเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยและก็มีพื้นที่ทำกินให้โดยในระยะแรกเราก็จัดหาน้ำให้เขาเพราะน้ำคือหัวใจสำคัญของการทำการเกษตรเพราะว่าราษฎรชาวไทยภูเขาเนี่ยถ้าเขาใช้น้ำฝนอย่างเดียวเนี่ยเขาก็จะทำไร่เลื่อนลอยหาพื้นที่ใหม่ไปเรื่อยๆแต่พอเราจัดเรื่องน้ำอย่างดีให้เขาพื้นที่ไม่มากนักแล้วเราก็ส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่เหล่านั้นให้เกิดประโยชน์โดยเราเน้นพืชระยะสั้นก็คือเรื่องพืชผักต่างๆก็สามารถที่จะให้ผลตอบแทนเร็วแล้วก็ดีขึ้นณวันนี้เขาสามารถที่จะปลูกผักแล้วส่งไปขายในเมืองเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีเนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่เขาสามารถที่จะฟื้นฟูคุณภาพชีวิตแล้วก็มีรายได้พอเพียงเลี้ยงตัวเองและสิ่งที่ดีคือเขาก็จะมั่นใจว่าไม่ไปบุกรุกทำลายป่าไม่ไปตัดป่าเพิ่มและเขาก็อยู่ในพื้นที่เดิมแล้วก็ช่วยกันพัฒนาแล้วก็สร้างโดยเฉพาะพืชผักใหม่ๆที่มีรายได้สูงขึ้นมีมูลค่ามากขึ้นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเราก็พยายามที่จะส่งเสริมพัฒนาแล้วก็องค์ความรู้เรื่องอื่นๆตามมาด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เรื่องของการหาพืชใหม่ๆมาเสริมให้เขาสามารถที่จะ ใช้พื้นที่จำนวนน้อยแต่เลี้ยงตนเองได้เลี้ยงครอบครัวได้ก็จะเป็นแนวทางที่เราได้ทำให้เห็นและเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็พร้อมที่จะขยายให้กับราษฎรรายอื่นๆต่อไปที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงว่าเราจะบริหารจัดการให้ใช้พื้นที่เล็กลงน้อยลงแต่มีความพร้อมมีทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐานมีทั้งความรู้ใหม่ๆก็จะสามารถให้อยู่ในพื้นที่นี้ได้อย่างยั่งยืนต่อไป
ทำไมถึงมาอยู่นี่ใช่ไหมคะ คือแต่ก่อนไม่มีที่ แล้วก็ แม่ท่างก็ออกมาอยู่ที่นี่เพื่อจะ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็หาการงาน อย่างเช่นปะผ้าถักผ้าอย่างเงี้ยค่ะ ของชนเผ่า ค่ะ
น้องทำอะไรบ้าง
ปะผ้าค่ะ
ปักผ้าอย่างเดียว
ค่ะ แล้วก็ปลูกกาแฟ ค่ะ แล้วก็ปลูกผัก ผักก็คือปลอดสารพิษ ไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่อะไร แต่ใส่ขี้ควายค่ะ ใส่ปุ๋ยหมักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ความรู้ที่จะทำอย่างนี้มาจากไหนคะ
มาจากพระองค์ท่านค่ะ พระองค์ท่านให้เกษตรในวัง ให้มันแนะนำให้กับชาวบ้านค่ะ
ค่ะ
รายได้เหรอคะ ถ้าปลูกผักขายปะผ้าก็ได้เยอะอยู่ค่ะ 80,000ต่อครอบครัวค่ะ
แล้วเกษตรอะค่ะทำอะไร
เกษตรก็ วันหนึ่งเอาจริงๆเลยใช่ไหมคะเกษตรนี่วันละ125 บาท ต่อคน
เป็นแรงงาน
ค่ะ เป็นลูกจ้างค่ะเดือนหนึ่งก็ ถ้าฝนตกก็ไม่ค่อยได้ทำ
อืม
ค่ะถ้าฝนไม่ตกถ้าฝนตกก็อยู่บ้านปะผ้าค่ะ
สิ่งที่เขาสอนเราเนี่ยเราเขาสอนอะไรบ้างนอกจากการปักผ้า
ก็สอนให้ รู้ให้ประหยัดพอเพียง พอท่านสอนให้รู้กับคนชาวเขาให้ประหยัดก็ไม่ให้ยุ่งกับยาค่ะช่วยเหลือตัวเองได้
บ้างคะ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นกว่าแต่ก่อน ค่ะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนคือว่าแต่ก่อนนี่ไม่ค่อยรู้อะไรเลย แต่ ได้มาอยู่ที่นี่ ทำให้เรารู้ว่าปลูกผักนี่ปลูกอย่างง้นทำได้อย่างนี้อย่างนี้ค่ะ ก็ขอบคุณพระองค์ท่านค่ะ ที่เอาคนชาวเขามาอยู่ที่นี่แล้วก็ให้ชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ที่อยู่ดีขึ้นค่ะ
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีคุณค่า
โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริ ดอยฟ้าห่มปกอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้พระราชทานพระราชดำริ ให้จัดตั้งขึ้น เพื่อให้ราษฎรผู้ยากไร้ และสมัครใจเข้าร่วมโครงการได้มีที่อยู่ที่ทำกินเป็นหลักแหล่งเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรให้ดีขึ้นรวมทั้งบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้คนอยู่ร่วมกับป่าในลักษณะบ้านเล็กในป่าใหญ่เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพต้นน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์และเพื่อเป็นข้อมูล ในการกำหนดแนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้อย่างยั่งยืนตลอดไป
ดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
ขอบพระคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการอาคันตุกะนะครับ รายการอาคันตุกะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นสื่อกลางในการขับเคลื่อนและสร้างพลังของประชาชนให้ได้เรียนรู้ และสืบสานพระราชดำริให้บังเกิดประโยชน์ต่อประชาชนสังคมและประเทศชาติต่อไปขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
รู้จักเพียงพอ